ถ้าพูดถึงโลกของการลงทุน จะมีชื่ออยู่ไม่กี่ชื่อที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำมากเท่ากับปีเตอร์ ลินช์ ชายคนนี้เคยได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ปรัชญาและเส้นทางชีวิตแบบไหน ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นตำนาน คำถามสำคัญเลยก็คือ เขาทำได้ยังไง การเอาชนะตลาดหุ้นได้เนี่ยว่ายากแล้ว แต่การทำได้ต่อเนื่องทุกปี เป็นเวลาถึง 13 ปีซ้อน มันเป็นเรื่องที่แทบไม่น่าเชื่อเลย และต้องบอกว่ามันไม่ใช่การชนะแบบเฉียดฉิว แต่เป็นการชนะแบบทิ้งห่างตลาดอย่างขาดลอย ซึ่งตัวเลขผลงานของเขานั้นน่าทึ่งมากๆ และนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์ที่ว่า 29.2%คือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่เขาทำได้ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่บริหารกองทุนมาเจลลัน ลองนึกภาพตามดูสิว่า เงินลงทุนของเราเติบโตขึ้นเกือบ 1 ใน 3 ทุกๆ ปีติดต่อกันนานกว่าทศวรรษ มันสุดยอดขนาดไหน เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่บทแรก ตำนานแห่ง Wall Street มาดูกันว่าเรื่องราวของเขาเป็นมายังไง นี่คือโปรไฟล์คร่าวๆ บนเส้นทางอาชีพของเขา เริ่มต้นทำงานที่ Fidelity จนได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการกองทุนมาเจลลัน และสร้างผลงานจนกลายเป็นกองทุนรวมที่ดีที่สุดในโลก ทำให้สื่อสายการเงินทุกสำนัก ต่างยกย่องให้เขาเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เรื่องราวของเขาไม่ได้เริ่มต้นสวยหรูเสมอไปนะ เราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่แสนจะธรรมดา ซึ่งกลับทำให้เรื่องราวของเขายิ่งน่าสนใจ และเข้าถึงง่ายขึ้นไปอีก ใช่แล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา เกิดขึ้นจากการเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟที่นั่นเอง ที่ทำให้เขาได้พบกับประธานของบริษัท Fidelity และนั่นก็เหมือนเป็นประตูบานแรกที่เปิดให้เขาก้าวเข้าสู่โลกแห่งการลงทุน นี่คือจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณอันเฉียบแหลมของเขา เขาใช้เงินเก็บที่ได้มาจากการทำงานหนัก ไปซื้อหุ้นที่ตัวเองมองเห็นโอกาส และผลลัพธ์ก็คือ หุ้นตัวนั้นทะยานขึ้นไป 10 กว่าเท่า กำไรมหาศาลในครั้งนั้น ไม่เพียงแต่กลายเป็นค่าเล่าเรียนนะ แต่มันยังเป็นบทพิสูจน์แรกถึงพรสวรรค์ในการเลือกหุ้นของเขาด้วย ทีนี้เรามาถึงบทที่สำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานของเขา นั่นก็คือช่วงเวลาที่เขาได้บริหารกองทุน Fidelity Magellan Fund และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการไทม์ไลน์3ช่วงนี้ สรุปการเดินทางของเขาที่มาเจลันได้อย่างดีเลย คือเขาเข้ามาตอนที่กองทุนยังเล็กมาก ถ้าไม่มีใครสนใจ เขาใช้เวลาถึง 13 ปีเต็ม ในการปลุกปั้นมันขึ้นมาจนยิ่งใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจวางมือในจุดสูงสุดของอาชีพ ภาพนี้มันบอกทุกอย่างได้ชัดเจนที่สุด จากสินทรัพย์ภายใต้การจัดการแค่ 18 ล้านดอลลาร์ในปีแรก พอถึงปีสุดท้ายที่เขาบริหาร มูลค่ากองทุนพุ่งไปถึง 14,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือการเติบโตที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำเร็จของเขาอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ เขาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่หุ้นใหญ่ ๆ ที่ทุกคนรู้จัก เขามีอิสระในการลงทุนเต็มที่ทำให้พอร์ตของเขามีความหลากหลายสูงมาก มีหุ้นอยู่เป็นพันๆตัวเลยนะ มาจากทุกอุตสาหกรรมและทุกขนาด ซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่ในยุคนั้นโดยสิ้นเชิง หลังจากที่เราได้เห็นเรื่องราวความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้ว ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นความคิดกันดีกว่า ว่าอะไรคือปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้ นี่คือหลักการที่โด่งดังที่สุดของเขา Invest in what you know มันเป็นแนวคิดที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก เขาเชื่อว่านักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆนี่แหละที่มีความได้เปรียบ เพราะเราสามารถค้นพบโอกาสการลงทุนดีๆ ได้จากสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวัน ก่อนที่นักวิเคราะห์ใน Wall Street จะมองเห็นซะอีก เรื่องของ Dunkin' Donuts เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลย เขาไม่ได้ค้นพบหุ้นตัวนี้จากรายงานของนักวิเคราะห์นะ แต่มาจากการที่ตัวเขาเองเป็นลูกค้าที่ชอบกาแฟ แล้วก็สังเกตเห็นว่าร้านนี้คนแน่นตลอดเวลา พอความประทับใจส่วนตัว บวกกับการกลับไปทำการบ้าน ตรวจสอบข้อมูลการเงินที่แข็งแกร่ง มันก็เลยกลายเป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยม และนี่ก็คือเป้าหมายสูงสุดที่ลินช์มองหา นั่นก็คือ 10 bagger หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่าหุ้น 10 เด้ง เขาเป็นคนทำให้คำนี้โด่งดังขึ้นมาเลย ซึ่งก็หมายถึงการลงทุนที่สามารถเติบโตขึ้นไปเป็น 10 เท่าจากราคาซื้อเดิมได้ เขายังเป็นผู้ที่ทำให้กลยุทธ์การลงทุนแบบ GARP เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ซึ่งมันคือการหาจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างการลงทุนแบบเน้นการเติบโต กับการลงทุนแบบเน้นคุณค่า พูดง่ายๆก็คือ หาบริษัทที่เติบโตดี แต่ยังซื้อขายกันในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป ซึ่งปัจจุบันกลยุทธ์นี้กลายเป็นต้นแบบที่กองทุนจำนวนมากนำไปปรับใช้ ประโยคนี้เฉียบขาดมาก มันสะท้อนมุมมองของเขาต่อการพยายามจับจังหวะตลาด เขาเชื่อมั่นว่าการพยายามคาดเดาทิศทางตลาดในระยะสั้นนั้น มักจะสร้างความเสียหายมากกว่าผลดี การอยู่ในตลาดอย่างต่อเนื่องต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด เขาก็ตัดสินใจวางมือจากวงการ เรามาดูกันว่าชีวิตหลังจากนั้น และมรดกที่เขาทิ้งไว้เป็นอย่างไร สไลด์นี้เปรียบเทียบชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจนเลย จากการเป็นผู้จัดการกองทุนเต็มเวลาที่ทำงานหนักเพื่อสร้างผลตอบแทนให้นักลงทุน และสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเอง ปัจจุบันเขาเปลี่ยนบทบาทมาเป็นที่ปรึกษา และอุทิศเวลาส่วนใหญ่ให้กับงานการกุศล งานด้านการกุศลของเขานั้น ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความสำเร็จด้านการลงทุนเลย เขาและภรรยาได้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมา เพื่อสนับสนุนทั้งด้านการศึกษา ศาสนา และการแพทย์ โดยมองว่าการให้ก็เหมือนกับการลงทุนในไอเดียดีๆ เพื่อให้มันเติบโต และสร้างผลกระทบเชิงบวกในวงกว้างต่อไป เรามาทำความรู้จักกับแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตลาดหุ้นได้ง่ายขึ้นกันดีกว่า เป็นแนวคิดของนักลงทุนระดับตำนานที่ชื่อว่าปีเตอร์ ลินช์ มีกับดักอย่างหนึ่งที่นักลงทุนหลายคนพลาดตกลงไปบ่อยๆ แล้วก็เจ็บตัวหนักมาก นั่นก็คือการคิดเอาเองว่าหุ้นทุกตัวมันก็เหมือนๆกันนั่นแหละ พอคิดแบบนี้ก็เลยปฏิบัติต่อตลาดหุ้นทั้งหมด เหมือนมันเป็นก้อนอะไรสักอย่างก้อนเดียว ซึ่งนี่แหละคือวิธีเสียเงินที่แน่นอนที่สุด ต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ลอตเตอรี่นะ แต่มันคือความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ๆ ทีเนี้ยธุรกิจแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม หุ้นก็เหมือนกันเลย ถ้าอยากจะสำเร็จในตลาดหุ้นก็ต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะซื้ออะไร แล้วซื้อไปทำไม ลองคิดภาพตามแบบนี้ ตลาดหุ้นมันเหมือนป่าใหญ่ ๆ ที่เต็มไปด้วยสัตว์สารพัดชนิดเลย การจะเข้าไปสำรวจป่านี้ให้รอดปลอดภัย เราก็ต้องมีคู่มือภาคสนามติดตัวไปด้วย และนี่ก็คือสัตว์ทั้ง 6 สายพันธุ์ในโลกของหุ้น ที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้ ซึ่งลินช์บอกว่าหุ้นทุกตัวที่เราเคยเจอเนี่ยสามารถจัดเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในนี้ได้หมดเลยนะ การเข้าใจหมวดหมู่พวกนี้แหละ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยในการสร้างพอร์ตให้มันปัง โอเค เรามาเริ่มซาฟารีกันที่โซนแรก โซนของยักษ์ใหญ่ใจดี พวกสัตว์ตัวใหญ่ที่มั่นคง คาดเดาพฤติกรรมได้ง่าย ซึ่งพวกนี้แหละเปรียบเหมือนฐานที่มั่นคงของพอร์ตการลงทุนเลย ตัวแรกที่เราจะเจอก็คือหุ้นเติบโตช้า หรือที่เรียกกันว่าเจ้าเต่าแห่งตลาดหุ้นนั่นเอง พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยู่มานานแล้ว ตลาดมันค่อนข้างอิ่มตัวกำไรก็จะโตช้าๆหน่อย ประมาณปีละ 2-4%แล้วคำถามคือ ถ้ามันโตช้าแล้วเราจะซื้อมันทำไมล่ะคำตอบก็คือ เงินปันผลล้วนๆเลย เพราะบริษัทพวกนี้ไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนอะไรเพิ่มแล้ว เขาก็เลยคืนกำไรส่วนใหญ่กลับมาให้ผู้ถือหุ้น ในรูปของเงินปันผลที่สม่ำเสมอนี้แหละ ถัดจากเต่าเราก็จะเจอพี่ช้างแห่งโลกธุรกิจ หรือหุ้นแข็งแกร่งนั่นเอง พวกนี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งมากๆ พึ่งพาได้กำไรโตดีกว่าเต่าหน่อยอยู่ที่ประมาณ 10-12%ต่อปี สิ่งที่เรามองหาจากหุ้นแบบนี้ไม่ใช่การโตแบบก้าวกระโดดเป็น 10 เท่า แต่เราต้องการผลตอบแทนที่มั่นคง คาดเดาได้ และที่สำคัญคือมันเป็นเหมือนเกราะชั้นดีเลยนะ เวลาที่เศรษฐกิจไม่ดี เห็นภาพชัดขึ้นไหม ยักษ์ใหญ่สองตัวนี้มีหน้าที่ในพอร์ตของเราต่างกันเลยนะ เต่าหรือหุ้นเติบโตช้า มีไว้เพื่อรับเงินปันผลสม่ำเสมอ เหมือนเราซื้อพันธบัตร ส่วนช้างหรือหุ้นแข็งแกร่ง มีไว้เพื่อการเติบโตที่คาดเดาได้ แถมยังช่วยป้องกันความเสี่ยงเวลาตลาดแย่ๆด้วย เอาละคาดเข็มขัดให้แน่น ๆ เพราะจากนี้ไปเราจะเข้าสู่โซนที่ตื่นเต้น และอันตรายที่สุดของป่าการลงทุนแล้ว โซนนี้เป็นโซนที่ถ้าไม่รวยเละก็เจ๊งยับกันไปข้างหนึ่งเลย และนี่คือดาวเด่นของโซนนี้ เสือชีตา หรือหุ้นเติบโตเร็วนั่นเอง พวกนี้มักจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่ปราดเปรียวและโตเร็วมาก โตปีละ 20-25%หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก นี่แหละคือหุ้นประเภทที่สามารถเปลี่ยนเงินลงทุนก้อนเล็ก ๆ ให้กลายเป็นเงินที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย แต่กุญแจสำคัญคือ บริษัทพวกนี้ต้องมีสูตรสำเร็จที่พิสูจน์แล้วว่า work จริง ๆ และต้องมีลู่ทางให้ขยายธุรกิจไปได้อีกไกล ใช่เลย นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการเจอหุ้นเติบโตเร็วดีๆ สักตัว หุ้นที่ให้ผลตอบแทน 10 เท่า หรือที่ปีเตอร์ ลินช์ตั้งชื่อให้มันว่า 10 bagger ลองนึกถึงบริษัทอย่าง Walmart หรือ Home Depot ในยุคแรก ๆ ดูสิ นั่นแหละคือตัวอย่างของหุ้นประเภทนี้ที่สร้างเศรษฐีมานักต่อนักแล้ว สัตว์อีกชนิดในโซนนี้ก็คือหมี หรือหุ้นวัฏจักร ชะตาชีวิตของบริษัทพวกนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจล้วนๆเลย พอเศรษฐกิจดีนะ โอ้โห เฟื่องฟูสุดๆ แต่พอเศรษฐกิจแย่เมื่อไหร่ก็เหมือนหมีที่เข้าถ้ำจำศีลซึมยาวเลย บางทีราคาหุ้นร่วงไป 80%ก็มีให้เห็นมาแล้ว เห็นความต่างชัดๆ เลยนะ ระหว่าง 2 ตัวนี้สำหรับเสือชีต้าหรือหุ้นโตเร็ว ความสำเร็จอยู่ที่ว่าเราหาบริษัทที่ยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเยอะเจอไหม แต่สำหรับหมีหรือหุ้นวัฏจักร ความสำเร็จทั้งหมดขึ้นอยู่กับการจับจังหวะเศรษฐกิจให้ถูกเป๊ะๆ ซึ่งตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่พลาดกัน มันเลยมีคำถามที่เป็นเหมือนกับดักสุดคลาสสิกเลยนะสำหรับหุ้นวัฏจักรเนี่ยทำไมค่า P/E ที่ดูต่ำๆ เหมือนหุ้นจะถูก ถึงกลายเป็นสัญญาณอันตรายซะงั้นล่ะ แปลกไหม คำตอบก็เพราะว่า P/E ต่ำๆของหุ้นวัฏจักรเนี่ย มันกำลังบอกเราว่ากำไรของบริษัทมันมาถึงจุดพีคสุดๆ ของรอบนี้แล้ว พอตัวหารหรือ earnings มันสูงสุดๆ ค่า P/E มันก็เลยดูต่ำเตี้ยเรียดินไง แต่นั่นแหละคือสัญญาณให้ขายไม่ใช่ให้ซื้อ เพราะสเต็ปต่อไปของทั้งกำไรและราคาหุ้น คือขาลงสถานเดียว โอเค เรามาถึง 2 หมวดหมู่สุดท้ายกันแล้ว โซนนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักสืบ หรือนักล่าสมบัติในโลกการลงทุน เพราะมันเป็นโอกาสที่ต้องใช้สายตาแหลมคม และความอดทนในการค้นหามูลค่าที่คนอื่นมองไม่เห็น ประเภทแรกในโซนนี้คือหุ้นฟื้นตัว หรือ The Comeback Kids พวกนี้คือบริษัทที่เคยย่ำแย่บาดเจ็บสาหัส ถูกตลาดเมิน บางทีอาจจะเฉียดล้มละลายมาแล้วด้วยซ้ำ แต่การลงทุนในหุ้นฟื้นตัวที่กลับมาได้สำเร็จเนี่ย ผลตอบแทนมันมหาศาลมากนะ มีสิทธิ์เป็น 10 bagger ได้เลย แต่หัวใจสำคัญคือ เราต้องรู้ให้ได้ว่าบริษัทมีแผนการฟื้นตัวที่เป็นรูปธรรมยังไง ไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆ และตัวสุดท้ายในซาฟารีของเรา หุ้นสินทรัพย์แฝง หรือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่นั่นเอง นี่คือบริษัทที่มีของดีซ่อนอยู่ แต่ตลาดกลับมองไม่เห็น ของดีที่ว่านี้อาจจะเป็นเงินสดก้อนโต ที่ดินราคาแพง หรือสิทธิบัตรเจ๋งๆ ที่มูลค่าของมันยังไม่ได้ถูกคิดรวมเข้าไปในราคาหุ้นเลย ความสนุกมันอยู่ตรงการไปขุดค้นหาสมบัติพวกนี้ให้เจอนี่แหละ เอาล่ะ หลังจากที่เราท่องซาฟารีตลาดหุ้นกันมาจนครบทั่วป่าแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมด และปรับมุมมองการลงทุนของเรากันใหม่ ตารางนี้ก็เหมือนคู่มือภาคสนามฉบับย่อเลย สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่เต่าที่ให้เงินปันผลสม่ำเสมอ ไปจนถึงเสือชีตาที่เสี่ยงสูงแต่ก็อาจให้ผลตอบแทนเปลี่ยนชีวิต การรู้ว่าหุ้นที่เราสนใจมันเป็นสัตว์ประเภทไหน จะทำให้เรารู้ว่าควรจะคาดหวังอะไรจากมัน และที่สำคัญที่สุดคือ จะได้เลือกใช้กลยุทธ์ได้ถูกต้อง สุดท้ายแล้วหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันก็วนกลับมาที่ประโยคนี้แหละ หุ้นไม่ใช่ลอตเตอรี่ แต่มันคือความเป็นเจ้าของธุรกิจ การแบ่งประเภทหุ้นแบบนี้ มันช่วยให้เราโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ นั่นก็คือพื้นฐานและศักยภาพของธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังชื่อย่อหุ้นพวกนั้น ดังนั้นลองเปลี่ยนคำถามที่เคยถามตัวเองดูใหม่นะ แทนที่จะถามว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งเอาจริง ๆ ไม่มีใครตอบได้หรอก ให้เริ่มถามคำถามที่ถูกต้องแทน นั่นคือ ธุรกิจนี้จะเป็นยังไงต่อ คำถามนี้แหละที่เราสามารถหาข้อมูลและคำตอบได้ แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียว มันก็อาจจะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลบนเส้นทางการลงทุนของเราได้เลย
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส